สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่อยู่ใน Facebook Fanpage นะครับของ We Love Hada Labo นะครับ หลายคนงงว่า ไอ้นี่เป็นใคร มาได้ยังไง สวัสดีครับ ผมชื่อเลโอนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วย มีคนดูยังอ่ะ <laughs> มีคนดูยัง <laughs> อยากดู <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ <laughs> เราจะมุ่งมั่นกันต่อไป ตอนนี้นะครับเรโออยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ไม่ต้องงง
ไม่ต้องเดินตามแล้วนะ
โอเค ไม่เดินตาม ไม่ต้องงงนะครับว่าเลโอมาได้ไง เพราะว่าวันนี้เลโอนะครับกับฮาดะลาโบเนี่ย ผมนะครับจะพาผู้โชคดีนะครับ จากแคมเปญนะครับที่เขาจะพาไปญี่ปุ่นนะครับเนี่ย Prove Your Skin in Japan นะครับ ซึ่งได้มีผู้โชคดีนะครับ เราพากันไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็นอกจากที่จะไปกับผมแล้ว เดี๋ยวจะมีเอ่อมิวนิษฐาด้วยนะครับ brand ambassador นะครับของ Hada Labo Face Wash ไปกับเรานะครับ เดี๋ยวค่อยไปคุยกับมิวตอนนี้ คุยกับผมไปก่อนแล้วกัน มิวยังไม่พร้อม เดี๋ยวรอให้นิวดูแลให้มิวดูแลตัวเองก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ คนคนถืออย่าสั่นครับ คนถืออย่าสั่นครับ ซึ่งอาจจะมีหลายคนนะครับ ส่งมาร่วมกิจกรรมนี้ แต่ว่าไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะครับ ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลโอนะครับจะทำหน้าที่เป็นฮาดะลาโบนะครับ reporter พาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่น คือไม่ได้ไปไม่เป็นไร คุณจะเหมือนได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเองเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้โชคดีได้ คุณก็จะได้เหมือนกัน แล้วงี้เราก็ไม่ต้องไปญี่ปุ่นสิครับ เราก็อยู่เมืองไทยก็ได้อ๋อโอ้โหมิวรอนานมากคือเอาจริงอ่ะมิวรู้แล้วล่ะว่าจะต้องเข้ามา
รอนานมากเลยค่ะ
แต่ว่ามันเออจะทำเป็นแบบเออซีนแบบค่อยไปทักไปหามิว
เร็วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คือรอนานมากแล้วนะคะทำไมพูดนานจังเลยอะคะ
รอนานมาก ก็คุยไปเรื่อยๆไง รอให้มีคนดู ครับผมอ่ะมิวครับ ทักทาย We love Hada Labo นะครับมิว
สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้นะคะ เราก็พร้อมจะไปญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จริงหรือเปล่า
จริงสิจะหลอกทำไม
พร้อมแค่ไหนพร้อมมาก
พร้อมมากๆค่ะ เพราะว่ากระเป๋าที่เราเอามานะคะสามใบค่ะ
จะบ้า
จริงๆ
คนบ้าแล้วกระเป๋ามาสามใบนี่เราไปสิบเอ็ดถึงสิบห้าเอามาทำไมสามใบ
เพราะว่า ไม่เพราะว่าอากาศมันหนาวมากรู้ไหมคะพี่เลโอมัน
ครับ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่นี่เท่ากัน
<laughs> เอาเหรอเอาเท่ากันเหรอโอเคโอเคเลโอโอเค
เท่ากันอย่าเรียกพี่เราไม่ยอมแก่อยู่แล้ว ครับผม
อากาศหนาวมากค่ะ อุ่นที่สุดคือสิบองศาที่โตเกียว
เออ
นอกนั้นคือแบบหิมะตกอย่างนั้นเลยอ่ะ
เออ เฮ้ย นี่
คุณเตรียม
เขาเขามีความแบบว่าความพร้อมเรื่องสภาพภูมิอากาศ
ชุดมาพร้อมหรือเปล่าคะ แน่นอนค่ะ
คือศึกษาไปเปิด Google มาเรียบร้อย
ต้องเปล่าค่ะเพิ่งถามเมื่อกี้
โอ้ยมันกระจอกมากเลยมิว เดี๋ยวกันนี่คือโหลดไปแล้วสามใบ
ถูกต้อง
มิวไปญี่ปุ่นบ่อยไหม
ก็ก็บ่อยเหมือนกัน
บ่อยแค่ไหน
ก็แบบหลายรอบแล้วอ่ะ
อ่า
เออ
ไป
ทำไมจะเอาอะไรกัน
ไม่ไปที่ไหนมาบ้างครับ
โห หลายหลากหลายที่แล้วอะพวกแบบส่วนก็จะไปโตเกียว โอซาก้าฮอกไกโดอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม แล้วคลิปนี้รู้ยังว่าจะต้องไปที่ไหนบ้าง
รู้แล้วสิรู้แล้วสิอย่างแรกเลยที่แรกที่เราไปนะคะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็คือชิราคาโอโกะ
เออเอออันนี้เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
นี่เฝ้ารอมากเลยนะเพราะว่าเหมือนแบบเป็นหมู่บ้าน
ครับผม
หมู่บ้านเก่าแล้วแบบน่ารักมากแล้วแบบถ้าหิมะตกอ่ะ มันจะน่ารักมากซึ่งเราก็แบบภาวนาขอให้หิมะตก
อืมคือเคยเห็นจากรูปไหม
ใช่คือเคยเห็นจากรูปหิมะตกจะแบบเป็นขาวๆโปนๆหมดเลย
ใช่หิมะตกมันต้องขาวแล้วไม่มีหิมะตกสีดำแน่นอนครับใช่ไหมเออ
ค่ะ ค่ะ
คุยต่อคุยต่อโทษที
เออ
ตีตีได้ตีได้
นะ
ตีได้เหรอะคะ
ตีได้ไม่ตีไม่ตีครับไม่ตีไม่ตีกันอ่ะยังไงต่อเล่าต่อ
นั่นแหละก็นั่นแหละก็เป็นที่แรกที่เราจะไป ซึ่งน่าจะหนาวสุดมั้ง
ใช่คือรูทที่เราไปเที่ยวกันเนี่ยแบบคือไม่ได้ไปแบบโตเกียวช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเราไปแบบธรรมชาติไปหลายที่สวยๆแล้วก็บอกว่า
อืม ใช่
อากาศโอ้
อากาศหนาวมากแล้วมีอันหนึงที่อยากไปเหมือนกันคือในนี่ นวดหน้าแบบญี่ปุ่น
ใช่
เออนั้นอยากไปมาก
ไฮไลท์เลยนี่คือไฮไลท์เด็ด
ไฮไลท์เลย
วันพุธวันพุธเลยไปทำกัน
นี่เฝ้ารอเลยนะเนี่ย
ว่าจะไปทำหน้าที่ญี่ปุ่นเออ
ใช่คือคือหวังว่าแบบจะต้องไปแบบกลับมาแล้วต้องหน้าสวยแน่นอนเลยอะ
ครับผมนี่ก็สวยแล้วมิวแล้วงี้คิดว่าไปญี่ปุ่นครั้งนี้ซื้อของกลับมาเยอะไหม
มิวเหรอกะจะไม่ซื้อเลยรอบนี้
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าทุกรอบที่ไปมาซื้อทุกรอบเนี่ยแล้วมันก็อยู่ที่บ้านคือแบบเยอะมาก ขนมขนมซื้อมาไม่ได้กิน
อ้าวแล้วเวลาเราซื้อเราไม่ได้แบบมีจิตใจที่แบบเอื้อเฟื้อหรือว่าเอ้ยจะไปบริจาคไม่ใช่ไปให้คนไม่ตีไม่ตีห้ามตีนี่คนคน
ตีแล้วตี
ไม่คือเรา
คนถือชอบยุให้ตี
เราซื้อฝากทุกครั้งแต่เราก็จะมีแบบแบ่งส่วนมาเป็น part ของเรา ซึ่งเราก็จะงกไงเราก็จะแบบเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวกะว่าจะกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็แบบไปไปมาก็ไม่ได้กิน ก็หมดอายุเต็มบ้านเลยอ่ะ
ครั้งนี้ก็เลยกะว่าไม่ซื้อ
นั่นก็เลยกะว่าไม่ซื้อ
ไปเสพไปเสพความเป็นญี่ปุ่นอย่างเต็มที่
อ่า ไปเสพบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมนะนี่คือชุดนี่ชุดจะใส่ไปญี่ปุ่นคือชุดนี้เลยเหรอ
อ๋อนี่แค่ชุดเสื้อเฉยๆค่ะ
บ้าคุณ
อ้าว
คุณอะไรแต่งตัวเต็มที่อะไรขนาดนี้อันนี้รองเท้าหนังจระเข้นี่ผิดกฎหมายหรือเปล่า ฮะมิวนี่มันหนังจระเข้เนี่ยไปเอาจากสมุทรปราการมา
no ไม่ no
ไม่ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเราจะแน่นกว่านี้อีก เพราะแค่นี้ไม่อยู่นี่ขนาดแค่แบบอุณหภูมิแอร์ยังหนาวเลยเนี่ยนี่ยังไม่อยู่นะ
นั่นก็ จริงไหมเนี่ย เขาแต่งตัวได้แบบเต็มที่จริงไหมเนี่ยไปญี่ปุ่นหนักกว่านี้เหรอ
ใช่ เพราะว่าหนาวกว่านี้
กล้าเดินเหรอ
กล้าเดิน
เต็มที่นะ
เออ
งั้นเดี๋ยวเร็วหาพ็อป
โอเคมีพ็อปอะไรมากแค่ไหน
เป็นเพื่อน จะจัดเต็มเฮ้ยอยู่ในกระเป๋า
โอเค มีนะ
ผมยาวจังเลยนะครับมีร้านตัดผมมาที่ญี่ปุ่นมีไหมเออติดจาก มีพ็อปมีพ็อปอยู่ในกระเป๋า
โอเคอาจจะหนักๆนะมันหนาวมากๆเลยนะ
เดี๋ยวถ้าจะจะ โอเคตอนนี้ผมเชื่อว่าคนดูก็ไม่ได้อะไรจากตรงนี้สักเท่าไหร่แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ญี่ปุ่นไงมันคือสุวรรณภูมิใช่ไหม
ไม่ได้อะไรเลย ใช่
เดี๋ยวญี่ปุ่นเนี่ยรับรองเราจะพาเที่ยวกันแบบ
เราจะมีสาระมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
มีสาระแล้วก็แบบ
อ่า
ความสวยความงาม
จะมากกว่านี้
ใครที่แบบอยากมาร่วมกิจกรรมนี้แล้วก็พลาดไป
อืม
ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเร็วกับเนี่ย
เพราะว่าเราจะมี live on Facebook ให้ดูตลอดทุกวันอืม
ทุกวันทุกวันทุกวันดังนั้นนะครับ We Love HadaLabo ก็ใครดูอยู่นะครับเพื่อนคนไหนไม่เคยไปญี่ปุ่นไปตามพ่อแม่พี่น้องนะครับญาติโกโหติกามากดไลค์แล้วก็มาดูนะครับเร็วกับมิวไปเที่ยวญี่ปุ่นกันด้วย
ใช่ จะได้ดูว่าเราไปที่ไหนกันบ้างแล้วมันสวยแค่ไหนอะไรยังไงเนาะ
ครับผมนะฮะไปโอเค
โอเคไปเรา
ไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน
เข้าไปช้อปปิ้งข้างในนิดนึง
ไปขอท่าหน่อยแล้ว
ก่อน ไปแล้วนะ
พร้อม บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ รออะไรต่อ
แค่นี้
เสร็จแล้วแต่เขาไม่วางเลยอ่ะ
เสร็จยังหมดยัง
ไม่ยอมวางอ่ะไม่ยอมวางสายอ่ะ
ไม่หมดเหรอ นี่นี่นี่เตรียมเข้าหน่อยเออนะ
เฮ้ย โชว์ของก่อนกับโชว์
เออ
นี่ Prove Your Skin in Japan กับ Hada Labo Face Wash ค่ะ
นี่ไหม brand ambassador นะครับ ของเขาดีจริงต่อยกี่ปีครับเนี่ย
โอเคจบละจบละ จบละจบละ